สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นการนำเสนอเกี่ยวกับ การ ออกแบบภาพนะครับทำภาพให้เป็นการ์ตูนแบบง่ายๆครับ ด้วยโปรแกรม Photoshop นะครับ ก่อนอื่นผมจะเข้าไปที่โปรแกรม Photoshop ก่อนนะครับ นี่นะครับ จากนั้นผมก็จะเปิด รูปวัวนะครับ ผมจะทำรูป วัวตัวนี้ให้มัน เป็นเหมือนภาพการ์ตูนนะครับ เป็นเหมือนภาพวาดนะครับ ขั้นตอนแรกให้เราไปทำการปลดล็อกรูปกุญแจตัวนี้ก่อนนะครับ จากนั้นใช้คำสั่งคลิกขวานะครับ Duplicate Layer นะครับ เพื่อสร้าง Layer ขึ้นมาใหม่นะครับ เป็นการ Copy Layer ตัวนี้ขึ้นมาอีก Layer นึง จากนั้น เข้าไปที่ คำสั่ง Image นะครับ จากนั้นไปที่ Adjustment นะครับ เลือก Light Contrast นะครับ เพื่อปรับแสงนะครับ นี่นะครับ ผมจะเอาแสงขึ้นมานะครับ กดโอเคไปนะครับ จะเห็นว่ารูปที่สร้างขึ้นเนี่ย มันจะสว่างขึ้นมานะครับ ต่อไปเป็นการทำให้มันเป็นเหมือนภาพวาดหรือเป็นเหมือนการ์ตูนนะครับ ใช้เมนูเข้าไปที่เมนูฟิลเตอร์นะครับ จากนั้น เลือก Filter Gallery นะครับ ก็จะพบกับตัวนี้นะครับ นี่ครับ เราก็จะได้รูปวัวมานะครับ เป็นเหมือนวัวการ์ตูนนะครับ สำหรับใครที่ต้องการปรับแต่งอะไรอีกก็ให้ไปที่ตัวนี้ครับ Poster Edge นะครับ สามารถลากเข้าลากออกมาครับ เลือกดูว่าต้องการความคมชัดขนาดไหนนะครับ สามารถแบบแต่งได้นะครับ ผมจะเอาไปที่8นะครับ จากนั้น คลิกไปที่ตรงนี้ครับ คัดเอานะครับ เพื่อให้มันสร้างเป็นรูปการ์ตูนออกมาให้เรานะครับ ก็จะเห็นว่า ตอนนี้ก็ รูปวัวก็จะเป็นรูป คล้ายๆการ์ตูนนะครับ มันจะเหมือนภาพร่างนะครับ นี่นะครับ รูปที่ได้ออกมาก็จะเป็นเหมือนรูปวาดนะครับ เหมือนรูปการ์ตูนนะครับ เราสามารถใส่สีใส่เส้นแต่งเติมเข้าไปได้นะครับ วาดมันเส้นใหญ่ไปหน่อย นะครับ ก็วาดไปนะครับ นะครับ เราก็จะได้ รูปที่เหมือนรูปการ์ตูนนะครับ ก็ สำหรับใครที่ได้รับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ ก็ ยังมีคลิปดีๆมานำเสนอครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็สวัสดีครับ